สวัสดีค่ะ รู้ดวงรู้ชีวิตจากkobhoraนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงในเรื่อง เอ่อท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะ หรือว่าดวงครึ่งปีหลังระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคมพศสองห้าหกหกนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ จะมีดาวจันทร์นะคะ หรือว่าเลขสองเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ แล้วก็เป็นธาตุน้ำซะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อุปนิสัยใจคอบุคลิกการแสดงออกต่างๆในการใช้ชีวิตของชาวกรกฎนะคะ ก็จะโน้มเอียงไปในทางของดาวจันทร์เสียเป็นส่วนมากนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าแล้วดาวจันทร์อยู่ในราศีกรกฎนะมีบุคลิกหรือมีนิสัยจิตใจอย่างไรกันบ้างนะคะ ซึ่งดาวจันทร์อยู่ในราศีกรกฎเนี่ยเป็นธาตุน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น นิสัยหรือว่าจิตใจของเขาเนี่ยก็คือจะค่อนข้างจะมีบุคลิกจิตใจที่แบบว่าอ่อนไหวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเบาบางนุ่มนวลนะคะ อ่อนโยนนะคะ แต่ว่าจะมีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ ที่เขาบอกกันว่า ดาวจันทร์เนี่ย คนที่มีดาวจันทร์อยู่ในตัวเองหรือเกิดวันจันทร์นะคะ แล้วก็ยิ่งเป็นเกิดในลัคนาราศีกรกฎด้วยนะคะ แล้วเป็นธาตุน้ำด้วยเนี่ย เป็นคนที่สวยนะคะ แล้วก็จะมีเสน่ห์นะคะ กรณีถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คราวนี้เรามาดูว่า ชาวกรกฎเนี่ย เขาเนี่ยคือ เขาจะไม่ธรรมดาเลย ก็จะจะไม่เหมือนเอ่อราศีอื่นๆ คือเขาจะมีความเป็นพิเศษของเขา คือเขาจะเป็นคนที่ เอาใจใส่ต่อคนที่ตัวเองรักอย่างมากนะคะ แล้วก็ ใครก็แล้วแต่ที่อยู่รอบข้างเขาทั้งหมดเลยนะคะ เขาจะดูแลเทคแคร์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความแบบว่าเอาใจใส่แบบละเอียดอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีนิสัยที่แบบ สุภาพนะคะ สะอาดน่าเข้าใกล้นะคะ ถ้าถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะชอบ take care บริการดูแลคนรอบข้างได้ดีได้เก่งนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นคนที่มี กิริยาสวยงามนะคะ แบบมีเสน่ห์สุดๆนะคะ แล้วก็มีความปราณีตสงบเสงี่ยม แล้วก็เป็นมีความนุ่มนวลละเมียดละไมนะคะ คือแบบว่าเหมือนเหมือน เป็นนางฟ้า คือเป็นตัวแทนของนางนางฟ้าก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเนี่ยจะมีเป็นอะไรที่ใจดี มีความเมตตาชอบช่วยเหลือชอบอุปการะนะคะ พร้อมแบบ ความเห็นอกเห็นใจเขาเนี่ยกับผู้อื่นหรือคนรอบข้างเนี่ยเขาจะจะเน้นมากแล้วเขาจะแบบว่าเหมือน ปล่อยผ่านไม่ได้ถ้าใครตกทุกข์ได้ยากมาแล้วก็มาขอความช่วยเหลือของเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะแบบว่าเขามีจิตใจดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็แบบว่าเป็นคนที่มีจิตเป็นสาธารณะนะคะคือชอบที่แบบเป็นจิตอาสาชอบช่วยเหลือผู้คนเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะ แต่ถ้าหมายถึงในเรื่องของเอ่อ จิตใจลึกๆเข้าไปเนี่ยคือเขาเป็นคนที่ใจเย็นนะคะแล้วก็ขี้สงสารใจอ่อนแล้วก็มีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความอาทรมีความอบอุ่นนะคะแล้วก็รักครอบครัวอย่างมากนะคะซึ่งแล้วแบบเขาจะห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงหน้าพะวงหลังอะไรประมาณนั้นนะคะคราวนี้ว่าถ้าใครเนี่ยได้ชาวกรกฎเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นคนรักหรือเป็นคนในครอบครัวนะคะจะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นแล้วเขาก็จะแบบเทคแคร์ดูแลคือแบบเป็นอะไรที่หาข้อติไม่ได้เลยในเรื่องตรงนี้เลยนะคะเขาสุดยอดมากๆนะคะของชาวกรกฎนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็ต้องควรระวังบ้างนะคะเช่นชาวกรกฎเนี่ย คือเขาเป็นคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อคนง่ายนะคะเหตุผลเพราะอะไรก็เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชอบเป็นจิตอาสานะคะอยู่เสมอนะคะ คือถ้าไม่ ไม่แย่หรือไม่เหนือบากกว่าแรงเนี่ยเขาต้องรีบเลยกระตือรือร้นแล้วก็ช่วยแบบเต็มร้อยเลยนะคะ อาจจะเป็นด้วยความเกรงอกเกรงใจ แล้วก็ด้วยความใจดีของเขาก็เป็นไปได้ก็เพราะว่าเขาเป็นดาวจันทร์แล้วก็เป็นธาตุน้ำด้วยนะคะและอยู่ในราศีกรกฎด้วยเป็นต้นธาตุน้ำทำให้ยิ่งแบบว่าอ่อนไหว นุ่มนวลนะคะแล้วก็พร้อมที่จะคล้อยตามนะคะโดยเฉพาะเขาจะเป็นผู้ตามที่ดีจะไม่โต้แย้งจะไม่มีปัญหานะคะคือสั่งอะไรมาหรือพูดอะไรมาเนี่ยเขาจะเชื่อฟังแล้วก็เชื่อคนเชื่อไปแบบว่าแบบ ไม่ไม่ไม่มีสิ่งอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าคนอยู่ใกล้ตัวแล้วจะจะรำคาญนะคะเพราะเขาจะตามใจคนนะคะเขาเอาใจคนเก่งแล้วก็จะตามคนตามใจคนรอบข้างอย่างมากนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้เขาเอ่อชาวกรกฎเนี่ยก็ต้องระวังตรงอื่นตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเกินความสามารถของเราเราก็ต้องดูว่าถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เรายังไม่พร้อมเนี่ยเราก็ต้องเบาๆนิดนึงแล้วก็ต้องรอบคอบนิดนึงนะคะต้องไม่ใจอ่อนต้องไม่ใจดีจนเกินไปนะคะเช่นหรือว่าเอ่ออาจจะแบบว่าเกรงใจเขาแล้วก็ไปรับปากรับคำ ต่างๆนะคะเช่นจะเคลื่อนไหวทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเอ่อชาวกรกฎควรจะต้องทบทวนวางแผนให้ดีให้ชัดเจนนะคะว่าตกลงว่าเราจะเอ่อถ้ามี ดีลมีสัญญาอะไรกันเนี่ยตกลงว่าเราเนี่ยจะทำหรือไม่ทำใช่หรือไม่ใช่เราต้องเอามาพิจารณาให้รอบคอบก่อนนะคะเพราะว่า เอ่อก่อนที่จะมีปัญหาต่างๆถ้าไปทำสัญญาหรือรับปากรับคำไปแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ยเราเป็นคนที่อ่อนไหวและเราเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงง่ายนะคะมันมันก็เลยเกิดทำให้ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะคะพอความไม่แน่นอนเกิดขึ้นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือเครดิตเราก็จะเสียแล้วมันก็จะทำให้เสียหายปัญหาต่างๆมันก็จะตามมาแบบไม่รู้จบนะคะแต่จุดเด่นของชาวกรกฎนะคะเนื่องจากเป็นดาวจันทร์และเป็นธาตุน้ำและเป็นต้นน้ำด้วยนะคะก็จะเป็นคนที่สามารถปรับตัวเก่งอันนี้สำคัญมากนะคะคนเราถ้าเกิดว่าอยู่กับเข้ากับสังคมอยู่กับคนหมู่มากเอ่อไปนู่นมานี่หรือติดต่อทุกอย่างคือถ้า เราเข้ากับคนง่ายไม่มีปัญหากับผู้คน มันก็จะทำให้เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์คือเขาเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะนี่คือจุดเด่นของเขาคือปรับตัวได้ตามสถานการณ์ได้ดีนะคะแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือต้องระวังก็คือว่าชาวมังชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเด็ดขาดนะคะพอไม่ค่อยไม่ค่อยเด็ดขาดมันก็เลยทำอะไรก็เลยก็จะไม่แน่นอนในเมื่อเราทราบความหมายของ ดวงดาวของเราแล้วพฤติกรรมนิสัยใจคอของเราอยู่แล้วชาวกรกฎต้อง เพิ่มความหนักแน่นนะคะเพื่อจะได้เกิดความแน่นอนเกิดความมั่นคงในทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเออจะมีปัญหาได้นะคะก็คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าคนแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยมันก็ทำให้ คนก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะคะแล้วก็ปัญหามันก็จะตามมาหลากหลายแบบนะคะอันนี้เรามาดูนะคะชาวกรกฎเนี่ย เขารักครอบครัวอย่างมากนะคะแล้วเขาก็จะเอาใจใส่ครอบครัว อย่างมีระเบียบแล้วก็มีวินัยอย่างมากนะคะถ้าใครได้ชาวกรกฎไปเป็นคู่ชีวิตนี่ โชคดีนะคะในเรื่องตรงนี้นะคะ แต่ว่าชาวกรกฎก็ต้องระวังสุขภาพนะคะสุขภาพเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยต้องระวังสิ่งที่ต้องเอ่อ มันไปดูแลสุขภาพนิดนึงก็คือเกี่ยวกับโรคลมทั้งหมดเลยนะคะลมในร่างกายเราทั้งหมดเลยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับท่อนขานะคะช่วงขาเหนือหัวเข่ามาเนี่ยให้ระวังสะโพกอะไรพวกนี้แล้วก็อาจจะแบบปวดขาปวดเอวปวดหลังหน้าขาหลังขาอะไรประมาณนี้แล้วก็รวมถึงดวงตานะคะแล้วก็ต่อมไร้ท่อทั้งหมดเลยนะคะต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ทรวงอกนะคะถ้าท่านใดมีปัญหาอยู่อยากให้เอ่อไป ดูแลแล้วก็ไปหาหมอนะคะแล้วก็ทำการแก้ไขนะคะแต่ถ้าใครไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่กล่าวมาตรงนี้เลยถือว่าท่านโชคดีมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างมากนะคะ ตอนนี้ว่า ถ้าใครเนี่ยเอ่อ มีดาวจันทร์อยู่ในราศีกรกฎแบบตรงๆที่กล่าวมานะคะนั่นหมายความว่าดวงของท่านเนี่ย มีดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะหมายถึงความมั่นคงความปึกแผ่นจะเกิดกับเจ้าชะตาในรูปแบบของดาวจันทร์นั่นเองนะคะ ดวงครึ่งปีหลังนะคะของชาวกรกฎนะคะตั้งแต่เดือนช่วงเดือนกรกฎานี้นะคะท่านใดที่ตกงานนะคะท่านมีโอกาสที่จะได้งานมากเลยแล้วจะเป็นงานที่แบบว่าท่านรอคอยมานานท่านแบบใฝ่หามาแล้วก็เป็นงานที่ถูกโฉลกถูกชะตาแล้วก็เป็นงานที่ท่านอยากจะทำนะคะท่านจะได้มันนะคะหรือรวมถึงใครที่ติดขัดเรื่องงานที่แบบค้างคากันไว้งานเก่าๆอะไรประมาณนั้นนะท่านก็จะได้เริ่ม ทำสานต่อได้ขยับขยายนะคะช่วงนี้นะคะ ใครไม่มีโชคนะโชคจะมาหาท่านแล้วนะคะท่านก็จะขยับขยายในเรื่องของการงานการเงินนะคะแล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะหรือคนที่เคยคุยกันไว้หรือมีพันธสัญญากันไว้หรือมี connection กันไว้ที่ติดต่อกันไว้เนี่ยเขาจะสามารถช่วยเหลือท่านได้กรณีถ้าเกิดว่าเอ่อให้เขาช่วยในเรื่องของงานที่มันมีปัญหาหรือมันสะดุดหรือรวมถึงคนที่จะเอ่อทำงานใหม่ด้วยนะคะ ก็ท่านจะโชคดีตรงเรื่องตรงนี้เลยนะคะยาวไปเลยนะคะยันสิ้นปีนะคะแต่ว่าโชคเนี่ยจะเน้นในเรื่องของโชคเรื่องงานนะคะแต่พอเดือนตุลาคม ไปแล้วนะคะสิ่งที่ชาวกรกฎจะได้เพิ่มเข้ามาก็คือจะรู้สึกดีมีความสุขรู้สึกมีความหวังแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ธุรกิจอาจจะได้งานตัวใหญ่ๆมากกว่าเดิมเป็นงานตัวใหม่นะคะแล้วรวมถึงท่านจะได้โชคจากการเสี่ยงโชคนะคะมีโอกาสที่จะ ได้บ้านหลังใหม่นะคะหรือว่ารีโนเวทใหม่แล้วก็ได้รถคันใหม่นะคะมีโอกาสสูงเป็นไปได้มากๆเพราะว่าดวงท่านมาแล้วนะคะท่านจะดวงดีขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดนะคะเหตุผลเพราะว่าดาวราหูเนี่ยเขาจะย้ายจากราศีเมษมาราศีมีนนะคะเขาก็จะช่วย ให้ท่านเนี่ยมีประสบความสำเร็จมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องงานนะคะแต่พอตุลา สิบเจ็ดตุลาไปแล้วนะคะให้สังเกตดูนะคะเขาจะมาเต็มๆเลยจะช่วยให้ท่านเนี่ยมีความสุขขึ้นในสิ่งที่ท่านต้องการปรารถนาอยู่อาจจะเป็น ในเรื่องของงานตัวใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆหรืออาจจะเป็นอยากจะได้รถอยากจะได้บ้านหรือต้องการจะ ใครอาจจะแบบ ต้องการที่จะขายที่ดินท่านก็มีโอกาสที่จะขายที่ดินสำเร็จนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะคะ แล้วก็ดาวราหูเนี่ยท่านเขาย้ายราศีเนี่ยเขาให้โชคให้ลาภท่านเนี่ยท่านอาจจะแบบปังๆเฮงๆเลยแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าได้ได้เงินได้โชคได้ลาภหรือได้งานแบบเกินคาดนะคะยิ่งกว่านั้นท่าน เอ่อยังได้ มีดาวมฤตยูอีกนะคะหรือว่าเลขศูนย์นะคะเป็นดาวมฤตยูจะช่วยท่านนะคะจะทำให้ท่านรู้สึกว่า ท่านจะมีเซนส์รู้สึก มีลางสังหรณ์ที่ดีมีเซนส์ที่ดีพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าชาวกรกฎท่านใดรู้สึกว่ามีความฝันอะไรแปลกๆหรือพิเศษ อะไรแบบว่าไม่เคย นึกมาก่อนไม่เคยแบบรู้สึกแบบนี้มาก่อนท่านท่านถ้าท่านเอ๊ะเมื่อไหร่เนี่ยท่านรู้สึกดีตรงตรงนี้นะคะให้ท่านเนี่ยไปเสี่ยงโชคเลยนะคะไม่แน่นะคะท่านอาจจะเฮงๆก็ได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะขอตอกตอกตอกย้ำเลยนะคะว่า โชคเนี่ยที่ท่านเสี่ยงมาเนี่ยชาวกรกฎเนี่ยขอให้ว่าทำตามเซนส์ของตัวเองนะคะไม่ต้องเชื่อคนอื่นให้เชื่อความรู้สึกนึกคิดเอ่อจินตนาการหรือเซนส์ของเราเนี่ยนั่นแหละคือเป็นเป็นตัวเปิดโอกาสนะคะเป็นตัวสนับสนุนหนุนดวงให้ท่านเนี่ยไม่แน่ท่านอาจจะ เฮงรวยแจ็คพอต ก็เป็นไปได้นะคะ ขอให้เป็นแบบนั้นนะคะของชาวกรกฎนะคะแต่อีกเรื่องนึงขอแนะนำให้ชาวกรกฎเนี่ยหาโอกาสหาจังหวะหาเวลาเนี่ยไปทำบุญเพื่อต้อนรับดาวพระเกตนะคะเขาจะย้ายเข้ามาในราศีของของชาวกรกฎนะคะย้ายมาเอ่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะคะสองห้าหกหกนี้นะคะ ให้เราเนี่ย ไปทำบุญนะคะแล้วก็ทำบุญถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะแล้วก็อุทิศบุญกุศลต่างๆให้ทั้งบรรพบุรุษ แล้วก็รวมถึงผู้มีพระคุณต่างๆแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะคะทุกท่านที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้เขาเนี่ยมาได้รับบุญรับกุศลในครั้งนี้นะคะมันจะทำให้บุญกุศลอันนี้จะตีกลับมาหาชาวกรกฎทุกท่านนะคะที่ได้ทำแบบนี้นะคะจะได้รวยๆเฮงๆกันตามๆไปเลยนะคะแล้วก็เราเผื่อมีอุปสรรคอะไรเนี่ยก็จะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะคะเพราะว่าดวงครึ่งปีหลังเนี่ย ของชาวกรกฎเนี่ยเป็นอะไรที่ น่าสนใจมากๆเป็นอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะคะจากก่อนหน้านี้เนี่ยซึ่งแบบไม่ไม่ค่อยโอเคนะคะแต่จากนี้ไปเนี่ยมันมีโอกาสมีความหวังนะคะ เอ่อของราศีกรกฎเนี่ยมาถึงท่านแล้วนะคะแล้วก็ แต่สิ่งที่เราก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของ บุคคลที่สามนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่ เชื่อมโยงกับบุคคลที่สามขอให้เพิ่มความรอบคอบเพิ่มการวางแผนเพื่อความชัดเจนนะคะอาจจะมีดีลหรือทำธุรกิจอะไรต่างๆประสานงานหุ้นส่วนรวมถึงเพื่อนร่วมงานนะคะคือต้องเคลียร์กันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ หรือถ้ามีปัญหาเล็กน้อยก็ต้องรีบจัดการหรือแก้ปัญหาไปก่อนนะคะเพิ่มความชัดเจนไปข้อตกลงเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยขอให้แบบว่าเคลียร์กันไปเลยนะคะจะได้ปัญหาไม่ตามมาเพราะว่าอะไรเพราะว่า ดาวพุธเนี่ยมันเกี่ยวกับในเรื่องของเอกสารหรือสัญญาต่างๆเนี่ยมัน มันค่อนข้างเสียนะคะเสียมากกว่าดีมันอาจจะทำให้ ชาวกรกฎเนี่ยอาจจะมีปัญหามาก็ได้นะคะแต่ถ้าใครไม่มีปัญหานี่โอเคสุดยอดดีมากๆนะคะแต่ก็อยากให้เพิ่มความระมัดระวังตรงนี้นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะถ้าเกิดใครที่ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เอ่อเราดิวหรือมี connection อยู่ไปรอบแรกแล้วเขาไม่โอเคเนี่ยเราต้องกลับไปหาเขาใหม่นะคะอย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งท้อนะคะเพราะว่าปัญหานะมีไว้ให้แก้นะคะก็คือว่าท่านมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จลุล่วงตามสิ่งที่ท่านต้องการได้แต่ท่านต้องอึดอดทนเหมือนจะตื้อนิดๆก็เป็นไปได้นะคะคือเอ่อดวงผู้ใหญ่ เอ่อเขาก็จะแบบว่าเหมือนเราต้องแก้ไขอะนะคะต้องแก้ไขแต่การแก้ไขนี่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่โอเคนะเขาจะโอเคแต่ว่าเราจะต้องเพิ่มเหมือนเพิ่มเพิ่มความอดทนนิดนึงนะคะเพิ่มความพยายามเพิ่มความอดทนแล้วก็กลับไปหาเขาใหม่ถ้าเกิดว่าใครโดนปฏิเสธในทุกๆเรื่องเลยที่การเอ่อไปขอร้องหรือให้ใครช่วยเหลือเนี่ยขอให้กลับไปอีกรอบหนึ่งนะคะท่านมีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ที่ท่านตั้งใจไว้จะสำเร็จนะคะสำหรับชาวกรกฎท่านใดที่ยังไม่มีแฟนหรือยังไม่มีคนรักนะคะท่านมีโอกาสที่จะได้แฟนหรือได้คนรักนะคะที่ดีด้วยนะคะแต่ คนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นไปได้สูงมากที่จะได้แต่งงานกันนะคะภายในปีนี้นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าอยู่ ความรักของท่านอยู่ในตำแหน่งที่เป็นลาภะเป็นโชคเป็นลาภให้ท่านนะคะจะได้ความสุขเติมเต็มกันนะคะมีความทั้งความรักความเอื้ออาทรแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะคะดีมากๆถ้าใครได้แต่งงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักท่านโอเคมากสำหรับชาวกรกฎนะคะ แล้วก็เอ่อท่านที่ตกงานนี้สบายมากท่านมีโอกาสได้งานนะคะแล้วก็งานที่ค้างๆอยู่เอากลับมาทำนะคะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอดใจทำต่อไปเลยได้เลยนะคะ แล้วก็เอ่อในเรื่องของ ชาวกรกฎเนี่ย อาจจะมีเหมือนมีคนมาช่วยเหลือเนี่ยแต่ว่าเป็น เป็นเหมือนอายุน้อยกว่าเป็นอาจจะเป็นลูกหรือเป็นบุตรธิดาหรือเป็นคนที่แบบอายุน้อยกว่าหรือเท่ากันนะคะเขาอาจจะแนะนำในเรื่องของการงานหรือมี connection ที่แบบว่ามาเสริมมาเสริมดวงเราอ่ะมาช่วยเราอ่ะแล้วเราอาจจะนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงว่าเห็นว่าเป็นเด็กเห็นว่าอายุยังน้อยนะคะแต่นั่นแหละดวงเขาเนี่ยเสริมเราได้เราควรจะแบบว่าฟังเขานิดนึงก็ดีนะคะมันก็เป็นมันจะเป็นเรื่อง อีกโอกาสหนึ่งนะคะแล้วก็ ขอแนะนำชาวกรกฎทุกท่านนะคะ ตัวเลขนะคะที่เป็นเสริมสิริมงคลต่อต่อท่านอย่างมากเลยนะคะก็คือมีเลข สองเลขหนึ่งเลขห้าเลขหก นะคะ ถ้าเป็นดาวเนี่ยนะคะก็จะเป็นดาวจันทร์ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวศุกร์นะคะเป็นอะไรที่ work มากๆนะคะเอ่อจะส่งเสริมให้โชคให้ลาภท่านท่านจะช่วยสนับสนุนทำให้ชาวกรกฎเนี่ยมีเงินใช้อยู่ดี อยู่ดีอยู่เย็นเป็นสุขนะคะมีมีแบบไม่เจ็บไม่จนอะไรประมาณนั้นน่ะจะแบบเสริมเติมให้ท่านเนี่ยมีโชคมีลาภมากขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีความสุขมากขึ้นเช่นถ้าเกิดท่านใดอาจจะแบบอยากจะได้รถใหม่หรือว่าซื้อบ้านใหม่อะไรประมาณนี้แล้วแบบยังไม่มีตัวเลขในใจลองเอาเลขสี่ตัวเลขนี้เอาไปพิจารณานะคะเพราะว่าจะส่งเสริมให้ท่านเนี่ยอย่างดีมากๆเลยนะคะสรุปโดยรวมนะคะ ดวงของชาวกรกฎครึ่งปีหลังนะคะจากนี้จนถึงสิ้นปีนะคะท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะชาวกรกฎจะมีความสุขจะมีความหวังจะมีความ ลื่นเริงใจสดชื่นมากขึ้นอย่างได้ชัดเจนเลยนะคะถ้าเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ที่จะมีเรื่องราวหรือวิบากกรรมต่างๆหลากหลายเข้ามานะคะต่อจากนี้ท่านจะเริ่มประคับประคองนะคะแล้วก็ในงานเงินความรักแล้วก็ธุรกิจต่างๆของท่านเนี่ยแล้วท่านก็จะมีทั้งขวัญกำลังใจตัวเองเนี่ยรวมไปถึงคนรอบข้างครอบครัวของท่านด้วยนะคะแล้วก็จะมีตัวช่วยท่านหลายๆอย่างเข้ามาเลยนะคะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักโชคลาภต่างๆนะคะเพราะว่ามีทั้งดาวราหูจะมาช่วยท่านนะคะแล้วก็มีทั้งดาวมฤตยูแล้วก็ดาวพฤหัสที่สุดยอดมากๆเพราะว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นดาวฝ่ายดีนะคะเป็นประธานของสุภเคราะห์ช่วยท่านเต็มๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่นอนนะคะแล้วก็ดาวมฤตยูเนี่ยเขาอยู่ในภพที่แบบให้โชคให้ลาภอ่ะมันเป็นอะไรที่เขาคอยสนับสนุนให้โชคให้ลาภท่านอย่างเต็มกำลังนะคะ สิ่งที่ท่านต้อง วางแผนแล้วก็รอบคอบมากขึ้นก็คือเรื่องเอกสารต่างๆทุกอย่างรวมทั้งเอ่อเงื่อนเงื่อนไขต่างๆเกี่ยวกับสัญญาคำไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูดหรือเอกสารแล้วก็เอ่ออะไรที่แบบค้างๆกันไว้อะไรอย่างเงี้ยนะที่มีปัญหาหรือยังไม่มีแล้วเริ่มใหม่เนี่ยขอให้ท่านเนี่ย รอบคอบเป็นกรณีพิเศษนะคะอย่างที่บอกเพราะว่าดาวพุธที่เป็นดาวเกี่ยวกับเอกสารหรือการค้ำประกันหรือเป็นดาวคำพูดเนี่ยเป็นดาว connection ต่างๆตัวเนี้ยเอ่อค่อนข้างจะไปในทางที่เสียมากกว่าดีเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วเราควรระวังนะคะถ้าเราระวังเราวางแผนแล้วก็เพิ่มความชัดเจนนะ แล้วอีกเรื่องนึงก็คือว่าเพิ่มความอด อึดอดทนนิดนึงนะคะถ้าท่านทำสองอย่างนี้ผ่านไปได้นะชาวกรกฎจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะในปีนี้ครึ่งปีหลังนี้นะคะท่านจะเฮงแล้วก็รวยนะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงไม่แน่นะคะ เอ่อเศรษฐีใหม่ ในปีนี้นะคะอาจจะเป็นชาวกรกฎก็เป็นไปได้นะคะ วันนี้รู้ดวงรู้ชีวิตจากkobhoraนะคะขอขออวยพรให้ชาวกรกฎทุกท่านเนี่ยจงพบประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะใครมีปัญหาอุปสรรคใดๆขอให้แก้ปัญหาผ่านวิกฤตไปได้ให้ไวที่สุดเลยนะคะแล้วก็ให้มีสุขภาพที่ดีมีแต่โชคลาภเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ